หรอดูไปบีบคอเขาจะให้มาเป็นสามีเราปะ
โอ้ย
โอ้ยผู้เฒ่าก็เว้าเล่น เราก็บอกผู้เฒ่าอยู่ว่าอย่าปากร้ายมันก็ดูแบบเหมือนโดนเคลมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออ
happy ต่อให้ผ่านจากพระบิดาแล้ว
เออ
ต้องผ่านพระมารดาให้ได้ก่อน
เออ
ลูกรักใครแม่ก็รักคนนั้น แต่ถ้าลูกไม่รักหรือว่าเริ่มใส่ไฟเมื่อไหร่แม่ก็จะแบบหรอหรอหรอเป็นอย่างนั้นเหรอเออเลิกไปเลยเลิกไปเลย
เสิร์ฟ เสิร์ฟ
เราก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะอ่ะแบบเผื่อแบบ ป๊อกอย่างนี้ทำไงล่ะใครจะไปรู้
เฮ้ย
คือพี่เล็กเป็นคนเอ่อ sensitive มากๆอยู่แล้วแหละนิดหน่อยเขาก็จะร้องไห้แล้วเขาร้องจะสดเลย บางทีเราก็บอกว่านักแสดงปะเนี่ย
ช็อตเหรอ
ช็อตช็อตช็อตไอ้บ้านคือไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านเล็กเลยเขาไม่ใช่พี่มา หน้าเหมือนกันมากร้องไห้ก็เหมือนกันบอกว่าไปแล้วจะไปรอดูเขาเต็งก็ร้องไห้บอก ไอ้บ้าเอ้ยร้องไห้ได้ไงวะ
ล่าสุด
ล่าสุด
ไป พาพี่เล็กไปบ้านเนาะ เขาก็เรียกกันเลยนะ
อ๋อ
หลานเขยนะ
ก็พูดไปผู้ใหญ่ก็
ใครใครบ้างผู้ใหญ่พูดอ่ะ
ทุกคนเลย
ล็อกมง
ที่อยู่เอ่อที่ขอนแก่น
เขาบอกว่าล็อกมงเรียบร้อย
ล็อกมงเลยไหมว่าเป็น
โห จริงเหรอดูไปบีบคอเขาจะให้มาเป็นสามีเราปะ
โอ้ย
แบบเราก็ไม่อยากจะให้ขนาดนั้นเราก็บอกว่าโอ๊ยผู้เฒ่าก็เว้าเล่น
เออ
เขาก็เว้าเล่นไปแล้วก็
แต่เขาดูชอบนะ
เออ
เราก็บอกผู้เฒ่าอยู่ว่าอย่าปากร้าย
เออ
เวลาเวลาเขาโดนเรียกแบบนั้นเขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างชอบ
เขาก็หัวเราะชอบใจอ่ะมันก็ชอบใจแหละเออเป็นตลกไป
เขาชอบเหรอ เออ เออ ดูเขาจะจอยกับคำว่าหลานเขยมาก
มันก็ดูแบบเหมือนโดนเคลมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ happy
เออ เหรอ แต่
ก็ตลกดีก็ตลกดีเราก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะอ่ะแบบ
เออ
เออ
เผื่อแบบ ป๊อกอย่างนี้ทำไงล่ะใครจะไป
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้
ไม่หรอก
ไม่แต่เขาก็บอก
ก็เอาเอาความสุขณปัจจุบัน
อ่า
เออแต่เขาก็บอกว่าต้องผ่านด่านแม่ก่อนแม่ยังไม่อนุ่อนุมัติ
ใช แม่คืออยู่กับเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไงคนที่อนุมัติจริงๆก็คือคนนี้แหละค่ะพระมารดา
เออ
ใช่จะผ่านด่านคนนี้เป็นไปไม่ได้
เออเพราะพระพระมารดาดุมาก
โหมากต่อให้ผ่านจากพระบิดาแล้ว
เออ
ต้องผ่านพระมารดาให้ได้ก่อนเออ
เออ
เล
อะไร
เขาว่าไงบ้าง
เลเวลความยากมันขนาดไหน
ค่ะ
เล
เลเว
เล
เวลความ
ลความ
เวลความ
ยากของแม่
ยาก
ยาก
เรา
เออ
จริงๆยากตั้งแต่เริ่มคบแล้ว
เออ
ยากมากเพราะว่าครั้งแรกที่เจอพี่เล็กลืมไหว้แม่
เออ
เพราะว่า ไม่ใส่คอนแทค
เออ
สายตาไม่ดีสายตาสั้นแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ไปไปเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มารับแล้ว เหมือนรู้เนาะ
เพราะว่าลืมไหว้
ฮะเพราะว่าลืมว่า
ใช่
เอ่ออะไรก็ไม่รู้แหละตำรวจมา มีพิรุธเปล่า
มาอะไร
อันนั้นณตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าถ้าแบบว่าคุณแม่ให้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าความผ่าน
เออ
หนูไม่รู้จริงๆอะแต่ว่าแม่อะค่อนข้าง happy แหละแล้วก็ลูกรักใครแม่ก็รักคนนั้นแต่ถ้าลูกไม่รักหรือว่าเริ่มใส่ไฟเมื่อไหร่แม่ก็จะแบบเหรอๆๆเป็นอย่างงั้นเหรอเออเลิกไปเลยเลิกไปเลยอย่างเงี้ย
เสิร์ฟ เสิร์ฟ
แล้วเราเคยไปทำอะไรแบบนี้ไหม
แม่จะเป็นอย่างงั้น มีบ้าง <chuckles>
เฮ้ย
จริงๆคุณแม่
ให้มันเป็นเอ่อความสนุกของชีวิตเป็น
กิมมิกเหรอ
gimmick
โอ้
คุณแม่เคยเล่าไหมว่าชื่นชอบอะไรในตัวในตัวพี่
พี่เล็กบ้าง
เออ
ไม่นะ
เออ
มันตแปลกนะถ้าแม่บอกว่าแม่ก็ชื่นชอบในสิ่งที่เขาเป็นนะ
ก็อย่างแรกเขาอย่างแรกเขาว่าเป็นลูกเขย
มันจะแปลกมันจะแปลกเกิน
แบบแม่เคย
อ๋อไม่ๆแม่
ก็แบบว่าเขาน่ารัก
เอ
เออเขาน่า
ดูแลโบดี
อ
รักเออ
อะไรอย่างนี้
อ๋อแม่เคยพูดว่าเออพี่เล็กเขาเป็นคนให้เกียรติดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยจะจะเป็นคนประเภทนั้นแม่จะไม่ได้บอกว่า ฉันชื่นชอบหรือชื่นชมอะไรประมาณนั้นแม่จะแค่บอกว่าเออเขาให้เกียรติ ดีเนาะแล้วก็เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี
เออ
แซว
อ่ะแต่อย่างแต่อย่างล่าสุดก็มีไปไปงานแต่งที่อะไรเล็กร้องไห้อเล็กร้องไห้ด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่
เกิดอะไรขึ้น
คือพี่เล็กเป็นคนเอ่อ sensitive มากๆอยู่แล้วลึกๆอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะไม่เคยพบเจอไม่เคยพบเห็นแต่ว่าทางแฟนคลับเองก็จะรู้ว่านิดหน่อยเขาก็จะร้องไห้แล้วเป็นคนแบบ ตื้นตันอะไรได้ง่ายอย่างเงี้ยอืม
มันเป็นช็อตอะไรที่เขาร้องไห้
เขาร้องทุกช็อตเลย
แล้ว แล้วเราอ่ะ
เราก็ได้แต่
ซับน้ำตา
ตอนแรกเราจะร้องแล้ว
เออ
หันไปเห็นเขาร้องอ้าวเราเดี๋ยวเราดูแลเอง
เออ
มีคนหนักกว่าเรา
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าต้องถึงเวลา
แต่
support คนใดคนหนึ่งล้มคนหนึ่งต้อง support อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่าง
เออ
แต่ลูกคนเล็กก็น้องคนเล็กก็ร้องมาร์ทก็ร้อง
งั้น ไอ้มาร์คคือไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านเล็กเลย
อ่ะอันนั้นเสียงคุณเหรอเสียงคุณเหรอที่บอกว่าไม่ใช่
ใช่เหรอเขาไม่ใช่พี่มึง
อ๋อเสียงคุณเหรอนะ
เขาเขาพี่ใครนะ
นี่คือคนช็อต feel เหรอคะ
เขาช็อตฟีล
เออ
ตอนแรกอ่ะพี่มาร์ทอะพูดว่า กูจะรอดูเลยอเล็กแม่งร้องไห้ฮ่าฮ่าฮ่าหัว
อ่า
เออ
เราะอย่างงี้
เออ
หนูก็เออเออเออรอดูก็ถ่ายอเล็กไปสักพักหันแพนกล้องมา ร้องทำไมเขาไม่ใช่พี่มึงอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้น
แล้วเขาบอกแบบเขาร้องแบบเขาซึ้งจัดอย่างนี้เหรอ อยากจะมี
คือพี่พี่มาร์ชเป็นคนค่อนข้างผูกพันกับคุณแม่อะไรเงี้ยอืมแล้วก็เอ่อซีนนั้นคือพี่เล็กก็บอกว่า
อ่า
เออพี่ชายพี่เล็กคุยกับแม่แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันน่าจะแบบไปจี้ใจเขาเขาก็เลยแบบ
อืม
ร้องไห้หน้าเหมือนกันเลย
เออใช่
เออ
หน้าเหมือนกันมากร้องไห้ก็เหมือนกันโบก็ไปแล้วจะไปรอดูเขาตัวเองก็ร้องไห้บอก ไอ้บ้าเอ้ยร้องไห้ได้ไงวะเขาก็บอกอย่างงี้
เออ
คนก็เลยงงว่าจริงๆมาเป็นพี่น้องด้วยไหม
ไม่ได้มีความเชื่อมโยงทางสายเลือดหรือว่าอะไรใดๆเลยมีแค่ความสัมพันธ์ที่เป็นคนรู้จักและเป็นเพื่อนกัน
เลย เออ
ร้องไห้เหมือนเป็นญาติเลย
เออ
แล้วขนาดงานพี่ชายเขาร้องขนาดนี้งานตัวเองเขา
เอองานตัว
งั้นตัวเอง
จะร้องขนาด
เองอ่
เขาจะร้องไห
ไหน
ะ
ม
หมายถึงพี่มาร์ทหรือว่า
เออ
หมายถึงพี่อะไร
อ๋อพี่อเล็ก
พี่เล็กอ่ะพี่เล็กอ่ะ
อะไร
ไม่รู้ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> ไม่รู้เลย
อ่ะแต่แต่ว่าไปไปกันมาบ่อยอย่างเงี้ยมันมีแบบอินไหมให้เธอเธอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไหม
เดี๋ยวรอ เรียกว่าร้องทุกงานเลยไหม
ก็ร้องทุก เกือบทุกงานนะ ถ้า ข ถ้าคนไหนที่เขาผูกพันมาก ๆ เขาก็จะร้อง เออ นิดหนึ่งก็แบบ คิดถึงก็ร้อง อะไรอย่างเงี้ย ดีใจก็ ก็ร้องน้ำตาคลอ อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็บอกว่า อืม นักแสดงเปล่าเนี่ย
<laughs> ช็อตเหรอ
ช็อต
ช็อต
ๆ ๆ ก็จะได้แบบไม่เศร้าเกิน
อ๋อเออ
ชีวิตมันจะได้ไม่ดิ่งเกิน เราก็พาให้มันแบบช็อตนิดหนึ่ง
แต่
เออ
เบรกอารมณ์
แต่ก็ไป อืมแต่ก็ไปทีอยู่แบบมีคุยกันไหมล่ะว่าเอ้ยเธอสักทีไหม
อืมเบรก สักทีคืออะไร
แต่งงาน
โอ้โฮค่ะ
แต่งงานแต่งงานแต่งงาน
สักทีแบบกำกวมมาก
เออ
<chuckles> แต่งงานเหรอ โบอะก็คุยกันแหละว่า
เออ
ถ้าช่วงแต่งงานจริง ๆ มันคงต้องแบบ เลข สาม ขึ้นไปอะ อืม เพราะว่า ยี่สิบแปด ก็ถือว่าใน ในสมัยนี้ถือว่ายังเด็กอยู่นะ แบบถ้าคนที่แบบชอบในการทำงานมาก ๆ อะไรเงี้ย อืม ยังเด็กอยู่เลยครับ
โอ้ย คนคนเขาชื่นชอบมากเวลาเราไปงานแต่งแล้วพี่อเล็กเพราะมันแบบมันจะเป็นคลิปเป็นมีมออกมา
เป็นคู่ศีลเสมอ
อือ
เออ
กันใด
โอ้โฮ
สีสัน
เมื่อก่อนก็ไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้เหมือนกัน
ๆเอาเหรอ
เออ
ใช่
มันเพิ่งค้นพบเลยเหรอ
ค้นพบได้ประมาณ สามสี่ งานแล้วว่าแบบ
เหรอ
เออ
เออ เขาก็ไปสุดเหมือนกับเราเหมือนกัน อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีใครห้ามด้วยไม่ห้ามใครเลย
เออ
มีแต่แบบ
เออ ส่งเสริมสนับสนุนกันสุด
คือหนูหันไปอีกทีหนึ่งอะ จังหวะที่เขาให้หนูเต้นน่ะหนูก็คิดว่าพี่เล็กจะแบบ
ๆเออ
"พอแล้ว หมีพอแล้ว"
ไม่เต้น
หน้าเขาอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็
support
เออ ๆ ดีเนาะ ซัปพอร์ตดีไม่ห้ามเลย
เออ
เออ
แล้วก็เต้นตามด้วย
เต้นตามด้วย ก็ดีค่ะ ส่งเสริมกันแบบไม่เหงา
เออคนคนคาดหวังแล้วนะว่าเรามีภาพไปร่วมงานแต่งที่ไหนก็จะมีคลิปออก
คลิปเต้น
คลิปไว
มา
ใช่ไหม
รัลคลิป
เออ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
เออ
ว่า จะมีคนถ่ายคลิป ตอนแรกก็จังหวะแบบเต้น ๆ กันอยู่ สอง คนหันไปเจอแล้วก็แบบ อะ อือ อือ อะ เขาก็ไม่หยุด เราก็ เออ ไม่เป็นไร คงห้ามไม่ได้แล้ว
เออมันเป็น
เออ
moment เนาะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกงาน
เหมือนจะทุกงานเลย
โอ้ย
เอ๊ะ เหมือนกัน เออ เนาะ
เออ
ดีค่ะ ดี น่ารักดี เป็นอะไร
เออ
เป็นอะไรใหม่ ๆ ของวงการบันเทิง <chuckles>
เอ
เออ
ค่ะ
อคนรอนะ
รอเหรอแม่
รอว่าแบบพวกเราจะลงเอยเมื่อไหร่
รอนาน ๆ ก็อาจจะบั่นทอนหัวใจหรือเปล่า
อ้าวร้องเพลงซะแล้ว
อย่าให้นานเกินไป
เออ
ก่อนที่มันจะสาย
เพื่อนเจ้าสาวคือต่อคิวกันแล้ว นี่แม่ ๆ ก็เตรียมแล้วถ้าแบบ
เออ
ไม่รู้ว่าเตรียมดี ๆ หรือซ้ำเติม เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ เตรียม support
ซัปพอร์ตแบบไหน
ทุกแบบทุกรูปแบบเยอะ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเราก็ยังไม่กล้า
เอออัพ
confirm เออ
เอออัพปีใหม่ไปไหนนะปีใหม่อ่ะ
ปีใหม่นี้ทำงานค่ะ I love my job เอางานมาอีก
โอ้
แค่นั้นเลย
หรอ ไม่คิดจะไปแบบสวีท
แต่ปีปีหน้าค่อยว่ากัน
ไม่จะไปสวีทปีใหม่ฉลองเขาดาวน์
อ๋อ ไปมาก่อนแล้ว
โอ้
อืม
เขาเขาดาวทำอะไรเขาดาวที่ไหน
ข ฮะ
เขาดาวที่ไหน
เคานต์ดาวน์หมายถึงทำงานน่ะเหรอคะ?
ไปเรียนเรียน
ที่ไทย
<laughs> จำไม่ได้
ชื่ออะไรนะงานชื่อที่ไหนนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยวจะไปร้องเพลงกับวงออเคสตร
อุ้ยไปร้องเพลงด้
โอ้
า
วย
Yeah สามเพลง three song
โอ้ย
โอเปร่าไหม
ไม่ไม่ถึง
<laughs>
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ก็ปีใหม่แล้วขอให้สดใสสดใสสดชื่นอะไรเก่าๆก็ทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปแคร์นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ